มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเดิมเนี่ย พุทธศาสนาเกิดขึ้นในอินเดีย อินเดียนับถือศาสนาพราหมณ์มีชนชั้น ชั้นสูงชั้นต่ำหลายชั้น แต่ศาสนาพุทธกำเนิดมาสอนให้คนเท่าเทียมกัน ซึ่งต่างเลยกับพราหมณ์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ที่ไปบวช ไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะไหนก็ตาม ก็จะเท่าเทียมกัน และผู้ที่บวชทีหลังก็จะต้องกราบผู้ที่บวชก่อน อันนี้ชี้ให้เห็นถึง ความเสมอภาคในทาง ประชาธิปไตย เพราะประชาธิปไตยส่วนหนึ่งก็ประกอบไปด้วย คำว่าเสมอภาค และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ก็พระองค์ท่านก็บอกว่าให้ยึดธรรมะ อย่ายึดตัวของพระองค์ท่าน ก็แสดงว่าให้ยึดหลักการยึดธรรมะเป็นหลัก ยึดธรรมวินัยเป็นศาสดา ไม่ใช่ยึดตัวคนเป็นศาสดา สิ่งนี้ก็ดูเหมือนกับว่าเข้ากับหลักของประชาธิปไตย ผมลองยกสองข้อที่มีคนวิเคราะห์อย่างนี้เนี่ยนะครับ แล้วคนก็เลยบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยวิเศษเหลือเกิน เป็นรูปแบบของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ดี ท่านอาจารย์เห็นไงครับ
ค่ะ พูดแค่นี้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมคะ ว่าพระองค์สอนอย่างนี้หรือเปล่า
ก็มีคนวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เรานะคะจะได้ฟังจากคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง แต่ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เพื่อเรา จะได้ฟังได้ไตร่ตรองได้เกิดประโยชน์สูงสุดคือปัญญาที่สามารถเข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นแต่ละคำนะคะที่ได้ฟังเมื่อกี้เนี่ยค่ะถ้าเราย่อยเป็นแต่ละหนึ่ง เราจะเข้าใจชัดเจนขึ้น อย่างเมื่อกี้เนี่ยจะใช่ไหมเป็นสัจธรรมหรือเปล่าพระองค์บำเพ็ญบารมีมานานแสนนานเพื่ออย่างนี้เหรอคะ จะได้บอกว่าพระองค์สอนว่าอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะจะเข้าใจทุกคำที่ไม่เคยรู้มาก่อน
อาจารย์อาจจะเข้าใจผิดที่ผมยกขึ้น
ชัดเจนขึ้น เรื่องการปกครองหรือเรื่องอะไรคะ
ผม ใช่ครับคือผมไม่ได้ยกว่าพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้
ค่ะ
แต่ผมยกว่ามีผู้วิเคราะห์ว่าพระพุทธศาสนา เน้น ที่ ไม่ใช่ให้มีชนชั้น แล้วก็เพราะว่าเดิมในอินเดียมีชนชั้นและท่านมาเนี่ย ทุกคนบวชได้ แล้วทุกคนเมื่อบวชแล้ว ไม่ว่าชนชั้นไหนก็ตามคนที่บวชก่อนบวชหลังบวชหลังจะต้องกราบคนที่บวชก่อนโดยที่ไม่ดูชนชั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเลยไปเทียบกับว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็น ในทำนองนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ดูจากการตีความของการปฏิบัติ รวมทั้งที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่า ท่านบอกว่าเอาธรรมวินัยเป็นศาสดาไม่ใช่เอาตัวคน ก็ตรงกันกับเรื่องทางประชาธิปไตยเหมือนกันนี่ผมเน้นที่ประชาธิปไตยไม่ได้เน้นที่คำสอนของพระองค์นะครับ
ค่ะแต่ว่าบวชคืออะไร บวชเนี่ยค่ะที่ว่าให้คนที่บวชก่อนและคนที่บวชหลังคนที่บวชภายหลังต้องเคารพผู้ที่บวชก่อนแต่บวชคืออะไร เห็นไหมคะแล้วเราก็พูดเรื่องนั้นยาวมากไปถึงเรื่องอื่นแต่แต่ละคำเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นคำของใครถูกต้องที่สุด ไม่ว่าในสมัยใดทั้งสิ้น คำของคนโน้นคำของคนนี้ที่พูดว่าอย่างนั้นคนโน้นก็พูดอย่างนี้เปลี่ยนไปอีกแล้วทุกกาลและสมัยแต่คำของใครถูกต้องที่สุดที่จะทำให้มีบรรทัดฐานที่เข้าใจว่าความจริงคือธรรมะเป็นจริงซึ่งใครเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย แต่ผู้ที่ทรงตรัสรู้ความจริงถึงที่สุดที่ไม่มีผู้ใดสามารถจะเปรียบได้ ได้ตรัสไว้ว่าอย่างไรในคำนั้นและจริงไหมเนี่ยค่ะเป็นเหตุที่เราจะให้รู้จักทุกคำ แม้แต่ศาสนากระทรวงศึกษาธิการหรือคำสอนเรื่องนี้คนนั้นพูดเรื่องนั้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีจริงๆเนี่ยคืออะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามนะคะเราอ้างว่าเป็นพระพุทธศาสนา เราอ้างว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เราไม่ละเอียดพอที่จะรู้ว่าพระปัญญาคุณเนี่ยอยู่ตรงคำที่พระองค์ได้ตรัสซึ่งกว่าจะรู้ได้เนี่ยค่ะต้องไตร่ตรองด้วยความเคารพอย่างยิ่งไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่คิดที่จะเอาคำของเราเองเนี่ยไปแทรกไปอธิบายไปเพิ่มเติมเราเป็นใครเพราะฉะนั้นคำที่เราคิดเองเนี่ยต้องผิดแน่
อีก3ท่านคิดไงครับประเด็นเรื่องประชาธิปไตยที่ผมเรียนถามเมื่อสักครู่
เท่าที่ ได้รับการ บอกเล่ามาแล้วก็ที่มีบันทึกเท่าที่พื้นๆอย่างลูกชาวบ้านนะจะพึงเข้าใจได้ก็เห็น คล้อยกับคำถามท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ว่า คนที่เป็น วรรณะศูทรหรือจันทานอะไรประมาณนั้นถูกไหมฮะได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากแล้วก็ทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าในความเป็นมนุษย์นะครับ มีความคุณค่าก็ได้เห็นธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับก็ เหมือนกับว่าสามารถที่จะนำมาเทียบเคียงได้ในสมัยปัจจุบันในการดำรงชีวิตของคนสามัญปกตินะครับที่ไม่ได้มีระดับสติปัญญาที่ลึกซึ้งมากผมเข้าใจประมาณนั้นนะครับว่าเป็นพระพุทธศาสนาเป็นธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมีประชาธิปไตยที่สูงยิ่งโดยไม่เลือกปฏิบัติในเรื่องของชนชั้นวรรณะนะครับดูที่การปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงครับ
จริงๆก็ต้องพิจารณาในประเด็นที่กล่าวถึงวรรณะก็คือชนชั้นต่างๆนั่นคือกล่าวถึงชีวิตของผู้ที่เป็นคฤหัสถ์ ใช่ไหมครับแน่นอนครับทุกคนเกิดมาก็มีความต่างกัน ตามเหตุตามปัจจัยเพราะ บุญกรรมที่ทำมานะครับแตกต่างกันจึงได้รับผลไม่เหมือนกันอันนี้คือความจริงนะครับแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คฤหัสถ์เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็น พราหมณ์เป็นพระราชาเป็นแพทย์เป็นสูตรหรือว่าเป็นคน ต่ำสุดก็ตามนะครับเมื่อบวช ท่านอาจารย์ถามค้างไว้นะครับว่าบวชคืออะไร เมื่อบวชเข้ามานะครับความเป็นคฤหัสถ์นะครับจะไม่มีเลย จะไม่มีความเป็นคฤหัสถ์เพราะว่าต้องสละชีวิตของความเป็นคฤหัสถ์แล้ว เพราะฉะนั้นจึงมีข้อความที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร บวชเข้ามาในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดชื่อว่าเป็นศากยบุตร นี่คือเป็นบุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุตรที่เกิดจากพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นความเป็นคฤหัสถ์ไม่มีเพราะว่าท่านสละหมดแล้วครับท่านอาจารย์ครับนี่คือข้อความในพระไตรปิฎกครับ
บทวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบเนี่ยหนึ่งตื้นเขินเกินไป ตื้นเขินเพราะว่า เปรียบเทียบของที่ละเอียดประณีตลึกซึ้งมากๆเพื่อเอามาอุปมาอุปไมยให้เห็น คุณค่าของประชาธิปไตย หลักความเสมอภาค แต่ความจริงเนี่ย พระพุทธศาสนาลึกซึ้งกว่านั้นมาก มีบางมิติ ที่ดูเหมือนใกล้เคียงกับประชาธิปไตย แต่นั่นไม่ใช่เพราะพระพุทธศาสนาเป็นประชาธิปไตยแต่เพราะคนที่คิดระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เก่งในระดับหนึ่งสามารถเลือกเอาจุด ที่เป็นจุดแข็ง ในการปกครองในการ ดูแล บริหารกิจการบ้านเมืองมาใช้ นะครับผมว่าตื้นเขินเพราะอย่างนี้ครับ เพราะ มีหลายอย่างหลายประการ ที่ แสดงให้เห็นในทางพุทธศาสนาว่า มนุษย์ไม่เท่าเทียมกัน คำว่าเท่าเทียมกันเนี่ยถูกต้องเลย ไม่เลือกชาติชั้นวรรณะเพศและวัย แต่นั่นหมายความว่าเท่ากันในโอกาสที่จะ กระทำความดีความชั่ว กระศึกษาเข้าซึ้งถึง ความจริง ในโลกในชีวิต คนที่มีความเท่ากันไม่ว่าจะวรรณะไหนชั้นไหน ชาติไหน ฐานะใดถ้าทำดี ทำกุศลกรรมที่แท้จริงนะครับ ก็จะต้องบังเกิดผลเป็น ความดีเป็นผลที่ดี เป็นกุศลวิบากสนองตอบ นั่นคือการสั่งสอนพื้นฐานของพระพุทธศาสนา คนที่ทำไม่ดีทำชั่ว ทำในทางที่ เกิดจากการขับดันของอกุศลจิต ความโลภความโกรธความหลง เป็นอกุศลกรรมเป็นบาป ย่อมนำให้เกิดผล เป็นผลที่เลวร้ายนำความทุกข์มา ให้บังเกิดขึ้น และนั่นน่ะคือความเท่ากัน ของมนุษย์ รวมทั้งสัตว์ด้วย เท่ากันแบบนั้น หมายความว่าไม่เลือกชาติชั้นวรรณะเพศและวัย เท่ากันที่ การกระทำ พระพุทธศาสนาจึงสอนพวกเราให้แยกแยะ ที่การกระทำที่กรรม กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ให้ วิจิตรพิสดารแตกต่างกันมาก ใน31ภูมิ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า หลักความเสมอภาคเป็นหลัก ของพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็มันครึ่งครึ่งกลางๆมันเหมือนกล่าวตู่ พระพุทธศาสนา ผมถึงมองว่ามันตื้นเขินเกินไป ประการที่สอง คือ เป็นการ เอาประโยชน์เอาพระพุทธศาสนามาเป็นประโยชน์ของนักประชาธิปไตย ของคนที่ มั่นใจในหลักความเสมอภาคโดย ไม่ใช่ความหมายของพระพุทธศาสนา ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ท่านอาจารย์ครับ นักวิเคราะห์ คนนั้น นักประชาธิปไตยคนนั้น ถ้าเขาอยู่ในประเทศในศาสนาอื่น ที่ไม่ได้มีผู้คน เข้าถึงและ นับถือพระพุทธศาสนาอยู่เขาจะ วิเคราะห์อย่างนั้นอุปมาอย่างนั้นเปรียบเทียบอย่างนั้นไหมเพราะถ้าเขาทำอย่างนั้น เขาจะถูกสังคมนั้น เหยียบย่ำทันที แต่ที่นี่ในประเทศไทย คนไทยทุกคนพอพูดถึงพระพุทธศาสนาเนี่ย 70-80% ของคนไทย มันเชื่อเลยแล้วก็ดึงเอาเหมือนกับ อ้างเอามาเป็นประโยชน์แก่ตน แต่มันไม่ใช่ความจริง เพราะความจริง ผมจะผิดจะถูกก็ไม่รู้นะผมเห็นว่าความจริงคนไม่เท่ากัน แต่ละคนมีต้นทุนไม่เท่ากัน พระพุทธศาสนสุภาษิตบอกว่า คนดี ทำดีง่ายทำชั่วยาก คน เกเร ทำเลวง่าย ทำดียาก นั่นเป็นเพราะ มนุษย์และสัตว์ ได้สั่งสม ทั้งความดีความชั่วทั้งโลภะและอโลภะ ทั้งโทสะและเมตตา หรืออโทสะ ทั้ง โมหะและปัญญาสัมมาทิฏฐิ มาแตกต่างสลับซับซ้อนกันมากจน ไม่มีสัตว์ ตนไหนเหมือนเป็น identical twin กับสัตว์อีกตนหนึ่งในทาง จิตวิญญาณในทางนามธรรมเพราะฉะนั้นผมก็จึง ก็พอฟังได้ถ้าพูดกันเบื้องในสังคมชาวพุทธว่าโอเคนะมันก็ ศาสนาพุทธก็ดีนะตรงกับระบอบการปกครองของเรา แต่ถ้า ประเทศไทยเปลี่ยนระบอบการปกครองประชาธิปไตยเสรี เป็นประชาธิปไตยประชาชน เขาจะไม่กล้าเปรียบเทียบอย่างนี้ เพราะมันจะไปลดทอนความน่าเชื่อถือของระบอบของเขา ถูกนะครับส่วนเรื่อง ประชาธิปไตยก็เหมือนกันครับ พระพุทธศาสนาก็ถูกอ้างเอามาเปรียบเทียบให้เห็นว่าเป็นประชาธิปไตย ในกลุ่มประเทศที่ เรากำลังอยากได้ประชาธิปไตยในสังคมชาวพุทธ แต่ถ้าไปอยู่ใน สังคมอื่นที่ไม่ใช่ชาวพุทธ เขาจะไม่และถ้าเขาอยากจะโปรโมทประชาธิปไตยเขาจะไม่กล้าแอบอ้างเอาพระพุทธศาสนาไปว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสุดยอดของประชาธิปไตยแล้วก็เอาตัวอย่างเรื่องประเพณีการทอดกฐินบ้างการ ที่จะ จัดลำดับอาวุโสของ พระภิกษุสามเณรอะไรบ้างเนี่ยอย่างนี้ครับ ส่วนเรื่องพระธรรมวินัยให้เป็นศาสดาแทนหลังจากที่ องค์พระบรมศาสดาเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ก็เป็นเพราะว่า ถ้าให้คน เป็นศาสดาแทน ไม่ยั่งยืนครับเพราะ คน เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ถึงแม้ในระยะแรก จะคัดได้คนที่เป็น ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสร้ายทั้งปวงเป็นพระอรหันตขีณาสพ เป็นอัครสาวกผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา อาจจะได้ในยุคแรก แต่หลังจากนั้น ใครจะรับประกันได้ว่าคนรุ่นที่2 3 4จะถูกครอบงำด้วยกิเลสตัณหาแล้วก็จะผ่านหลักธรรมคำสอนที่ประเสริฐสุด ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกปฏิรูป ให้ผิดเบือนผิดเพี้ยนไป คำว่าปฏิรูปเมื่อนำมาใช้กับพระธรรมวินัย เป็นคำที่แย่มากนะเป็นการทำลายล้างพระธรรมวินัยที่รุนแรงที่สุด ประสิทธิภาพดีที่สุด นะครับ แล้วถ้าไม่ใช้คนใช้อะไร ผมก็ มั่นใจว่าพระบรมศาสดาได้วางหลักที่ มั่นคงที่สุด ที่จะ ให้มนุษย์ได้พึ่งพาอาศัยได้คือพระธรรมวินัย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ ได้ใช้เวลาถึง 45 พรรษา พร่ำสอน หลากหลายกรณีหลายแง่หลายมุมหลายบรรยากาศ และเน้นย้ำ ทุกเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นเข้าไปที่ สิ่งที่มีจริง อย่าหลงยึดติดไปตามสมมุติบัญญัติ นิมิตอนุพยัญชนะ ที่มันกระตุ้นเร้ากิเลสตัณหา เมื่อเข้าถึงธรรมะที่มีจริง พิสูจน์ได้ ด้วย ปัญญาของแต่ละคน และรู้ต่อไปถึงความจริงของสิ่งที่มีจริงเหล่านั้น พระธรรมวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพร่ำสอนเป็นเวลา 45 พรรษา ยาวนานกว้างขวางลึกซึ้งจนกระทั่ง เมื่อมารมา กราบทูลขอให้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน โดยอ้างถึง พระพุทธปณิธานในตอนที่จะประกาศพระศาสนาว่า จะไม่เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานจนกว่า พระธรรมวินัยจะตั้งมั่น พระสาวก สาวิกา อุบาสกอุบาสิกาจะมีความรู้เข้าถึงสามารถ สานต่อพระ หลักธรรมที่ประเสริฐนี้ให้เป็นคุณประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติได้ต่อไปให้ยาวนานที่สุดจึงจะ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน